สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการกรุงธนบุรี FC UPDATE ครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมกันอีกครั้งนึงครับและในเมื่อช่วงต้นรายการครับเป็นไฮไลท์การทำประตูครับของทีมกรุงธนบุรี FC ครับที่พบกับ JW Bangkok UFC ครับ ในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาครับแหม ทีมเราก็พลาดท่าไป พ่ายด้วยสกอร์2-0ครับผมก็ไม่เป็นไรครับในสัปดาห์นี้ครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับ และสำหรับวันนี้ครับทีมงานมีบรรยากาศการฝึกซ้อมและบทสัมภาษณ์ ของโค้ชอาพานุวัฒน์ ยินผันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี FC มาฝากคุณผู้ชมกัน ก็ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
E penso tutta notte a cosa non si sa. Cerco di svegliarmi, adesso non mi va. Adesso, adesso, adesso. Sogno solamente fantastiche poesie, in un mondo pazzo e pieno di bugie. Vivo intensamente ogni piccola follia. Vedo solo gente capace di magia. 10, 100, mille mani che si alzano, poi si muovono, quante sono non lo so. I protagonisti oggi siamo
ครับผมและผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่ครับก็คือโค้ชอาพานุวัฒน์ ยินผันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี FC ครับสวัสดีครับโค้ชอาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้ชอาครับวันอาทิตย์นี้ครับเราพบกับ JW ครับ
ครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับตอนนี้ สภาพผู้เล่นโดยทั่วไปของเราก็ถือว่ามีความพร้อมพอสมควรนะครับตั้งแต่ผู้เล่น
ครับ
บาดเจ็บ แล้วก็ที่แบนพ้นโทษกลับมาแล้วก็มีความพร้อมสภาพร่างกายก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับครับผม
ผมกรุงธนบุรี FC ครับเจอกับ JW Bangkok ทีไรครับไม่เคยชนะครับผม
ครับ
โค้ชอาคิดว่าเนี่ยจะเป็นเรื่องของบอลแพ้ทางหรือเปล่า
ครับผม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับสถิติก็มีไว้ทำลายครับมีไว้เพื่อทำลายผมก็ยังมีความเชื่อว่า ฟุตบอลในเกมแต่ละเกมมันย่อมมีความแตกต่างเพราะฉะนั้น จะไม่มีอะไรแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับครับ
โค้ชอาครับแล้วในช่วงนี้ครับใกล้จะเข้าฤดูฝนแล้วครับโค้ชอาครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยโค้ชอามีวิธีรับมือกับบรรยากาศในวันฝนตกหรือเปล่าครับ
ครับก็ในขณะที่เราซ้อมเนี่ย ไม่ว่าฝนตกแดดออกยังไงเราก็ซ้อมเพราะฉะนั้นเรื่องสภาพอากาศผมว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็น่าจะเล่นสนามเดียวกับเราครับส่วนมาก สนามที่มันมีอาการแฉะๆหรือว่าเปียกเนี่ยมันก็สร้างปัญหาให้กับทุกทีมอยู่แล้ว ครับผม
สุดท้ายครับโค้ชอาฝากถึงแฟนบอลครับในนัดนี้ครับเป็นนัดที่เราเล่นในบ้านครับฝากถึงแฟนบอลให้เข้าให้กำลังใจหน่อยครับ
ครับ ต้องเรียนเชิญแฟนบอลทุกท่านเช่นเคยครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมในบ้านของเราอีกแมตช์หนึ่งซึ่ง เรามีความมุ่งมั่นปรารถนามากที่จะต้องเก็บ3แต้มให้ได้เพื่อเอามาเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็มอบให้แฟนๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนี่ก็เป็นเสียงของโค้ชอาภานุวัฒน์ ยินผันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี FC ครับผม
Non lo so, i protagonisti oggi siamo solo noi. Vivi come vuoi e non fermarti mai.
ครับผมและที่จบลงไปเมื่อสักครู่ครับก็คือบรรยากาศการฝึกซ้อมและบทสัมภาษณ์ของสตาฟโค้ชทีมกรุงธนบุรี FC ครับก่อนเกมที่จะเปิดบ้านพบกับทีม JW Bangkok ครับในวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมนี้ครับที่รังเหย้าของทีมกรุงธนบุรี FC ครับสนามกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาครับผม แฟนคลับพันธุ์แท้ตัวจริงของทีมกรุงธนบุรี FC ครับเข้ามาให้กำลังใจนักเตะพวกเรากันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ครับทีมงานรายการกรุงธนบุรี FC อัปเดตสตาฟโค้ชและนักกีฬาทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วพบกันที่สนามครับไปเชียร์กันให้ดังสุดเสียงครับสวัสดีครับ
Adesso non mi va. Adesso, adesso, adesso. Sogno solamente fantastiche poesie.